สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงปัญหาหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาสำหรับคนใช้ XAMPP นะครับ ที่เป็นตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ในการพัฒนา PHP application นะครับก็นี่เลยนะครับผม เวลาที่ทุกคนเนี่ยจะกด start นะครับในส่วนของ Apache หรือว่าตัว MySQL เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าส่วนตัวผมก็เคยใช้ XAMPP มาก่อน แล้วก็มันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นนะแต่จริงๆถามว่ามันแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้นะครับผมแต่ว่า สำหรับคนที่เบื่อ <laughs> นะครับขี้เกียจต้องมานั่งแก้นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาเสนอทางออกให้ทุกคนนะครับนั่นก็คือการใช้ Docker นั่นเองนะครับผม ทีนี้นะครับวิธีการใช้งานนะหลายคนถ้าเกิดเป็นมือใหม่แล้วมาเจอวิดีโอนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากอะไรมากมายเยอะแยะนะครับจริงๆไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้พื้นฐานการใช้งาน Docker นะครับผมก็ไม่ยากไปดูวิดีโอนี้นะครับแล้วทุกคนก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่ดูเสร็จแล้วนะมาฟังผมพูดต่อนะครับคือหลังจากทุกคนเนี่ยนะครับเจอปัญหานี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมองหาวิธีอื่นนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นการใช้โปรแกรมตัวอื่นนะครับหรือว่า ใช้เป็นตัว Docker นะครับผมที่เราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมจำลองขึ้นมาสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันของเราได้นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูการใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ GitHub ตัวนี้ไว้ให้นะครับวิธีการใช้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนดาวน์โหลดโค้ดมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลด zip file มานะครับผม หลังจากดาวน์โหลดเสร็จทุกคนก็ เปิดขึ้นมาใน VS Code เลยนะครับผมมันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะนี่ก็จะมีไฟล์ docker compose.yml นะครับมีตัวตารางนะครับฐานข้อมูลนะแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ PHP ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราเนี่ยจะใช้ในการพัฒนานะครับตัว PHP application ของเราก็จะพัฒนาในนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ซึ่งวิธีการใช้งานล่ะนะครับทำยังไงอันดับแรกเนี่ยจริงๆทุกคนจะต้องติดตั้ง Docker ก่อนนะครับทุกคนไปที่เว็บไซต์Docker นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับทุกคนก็คือ Docker Desktop มันก็จะมีทุกระบบปฏิบัติการเลยมีของ Apple Chip มีของ Windows นะมีของ Linux นะครับ ตามนี้หลังจากโหลดมาเนี่ยถ้าทุกคนเปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวนี้นะสำหรับตัว Docker Desktop นะครับทีนี้ทำยังไงนะครับผม ก็ง่ายๆครับทุกคนสามารถที่จะมาที่ตัว project ของเราใช่ไหมนะครับแล้วทุกคนเปิด Terminal ใน VS Code ขึ้นมานะครับผม จากนั้นเนี่ยทุกคนสามารถใช้คำสั่งตรงนี้ได้เลยก็คือจะเป็นคำสั่ง docker compose up แค่นี้นะครับ enter ไป ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีการpooling อะไรของมันนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม ระหว่างมันทำการstart นะครับตัว environment นะฮะให้เรานะนี่มันก็จะมีการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งในนี้นะ มันก็จะดาวน์โหลดมาเดี๋ยวตรงนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็จะกดโอเคไปนะ นะครับ อะไรขึ้นมาก็กดโอเคไปเลย ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกคนสามารถกลับมาที่ตัว Docker Desktop ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีนะครับคอนเทนเนอร์ตัวนี้นะ run อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อตามนี้เลย นี่นะครับ PHP Apache MySQL Docker main นะครับ ข้างในนี้มันก็จะมีฐานข้อมูล มี PHP MyAdmin มี PHP Apache นะครับ run อยู่ตามนี้เลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับ ทีนี้นะฮะ หลังจากทุกคนเนี่ย run เสร็จนะครับ เราจะเข้าไปทำการเขียน PHP app ยังไงนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะฮะ ทุกคนสามารถเข้ามาที่ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ localhost นะฮะ port นะครับ 8080 นะครับผม ก็มาดูกันนะครับ ก็คือ localhost port 8080 แค่นี้นะครับ enter ไป ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีหน้าเว็บที่เราสร้างอยู่ในโฟลเดอร์ src เห็นไหมนะครับ ก็จะมีตัว index.php นะครับผม แล้วก็มี nav นะที่ผม เป็นตัวโค้ดทดสอบตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมี error อยู่ก็คือมันหาตัวแปรuser ไม่เจอนะครับ แล้วก็ loop ข้อมูลไม่ได้ตรงนี้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างฐานข้อมูลนะครับทีนี้เรามาสร้างฐานข้อมูลกันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูที่ตัว Docker Compose นะ ก็คือให้ทุกคนเข้ามาที่ localhost เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ slash port 8000 นะครับผม ผมก็จะ slash port 8000 enter ไป นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเราสามารถเข้ามาที่ php myadmin นะ เพื่อเข้ามาจัดการฐานข้อมูลได้นะครับ ทีนี้ username กับ password ล่ะ ก็ตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถเอา ตัว MySQL user เนี่ย มาใช้นะครับ แล้วก็ MySQL password ตรงนี้เลย login ไป ก็จะเห็นว่าสามารถ login เข้ามาได้แล้วนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเรามีการใช้ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า MySQL Database นะครับ ซึ่งทุกคนก็นี่ฮะมาสร้างตารางนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อได้ใช่ไหมนะครับ แต่ว่ามันไม่มีตารางนะฮะ เราก็มาสร้างกัน ก็ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับ copy ตัวนี้เลยโค้ดdata.sql นะครับ copy มานะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาที่แท็บ SQL นะครับ เลือกฐานข้อมูลตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็มานะครับตัวนี้วางลงไปนะครับ แล้วก็กด go ได้เลยปุ๊บ โอเคไปนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมีตาราง users มาแล้วนะครับ ทีนี้ลองมา refresh นะครับหน้าเว็บดูเดี๋ยวตรงนี้ผมกลับมาที่ index ก่อนนะครับตรงนี้อ๋อผมน่าจะ ใช้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นพิมพ์เล็กก่อน users นะครับ กด go ไป โอเค นะครับ พอ refresh เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีข้อมูลนะครับมาแสดงแล้วเนี่ย เห็นไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำได้ง่ายมากนะครับ คือลงแค่ Docker แล้วก็ทุกคนไปโหลดโปรเจกต์ตัวนี้มา แล้วก็ใช้คำสั่ง docker compose up นะครับ ก็สามารถที่จะพัฒนา PHP application ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยต้องการสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ทุกคนก็สามารถมาสร้างโฟลเดอร์ข้างในโฟลเดอร์ src ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะสร้างว่า web 1นะครับผมแล้วข้างในโฟลเดอร์เนี่ย ผมจะมีเป็นไฟล์โปรเจกต์ใหม่นะครับ โอเค ก็ลอง echo นะครับผม hello php docker แบบนี้นะครับ ทีเนี้ยผมก็จะเข้ามาที่ localhost นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์เว็บ1เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าเราก็จะได้นะครับเป็นตัวเว็บ1นะครับเป็นโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่จะพาทุกคนมาดูวิธีการแก้นะครับ ก็คือถ้าทุกคนมาที่ฐานข้อมูลเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าเราใช้ username นะครับ ในส่วนของตัว MySQL user กับ MySQL password ในการล็อกอินเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวผมล็อกเอาท์ออกใหม่นะครับ นี่นะฮะ ผมใช้ username นี้ใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยเราไม่สามารถสร้างฐานข้อมูลใหม่ได้ เห็นไหมนะครับ ถ้าทุกคนมาเลือกที่ databases ทุกคนจะเห็นมันขึ้นว่า no privileges to create databases นะครับ ตรงนี้ทำไงนะครับ ตรงนี้จริงๆก็ง่ายๆครับ เดี๋ยว log out ออกปุ๊บ เราจะเปลี่ยนมาใช้นะครับเป็น username root นะฮะแล้วก็เราจะใช้ password เป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็คือ MySQL root password นะฮะเอามาใส่ login เข้าไปทุกคนก็จะเห็นว่าได้แล้วนะครับผม นี่มันก็จะสามารถสร้างฐานข้อมูลตัวใหม่ได้เห็นไหมนะครับผมนะนี่ถ้ามาที่คลิกโลโก้ตรงนี้นะ แล้วมาที่ databases นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถสร้างฐานข้อมูลตัวใหม่ได้แล้วนะครับผมก็ลองมาสร้างดูเดี๋ยวผมเขียนว่า new_db แล้วกันนะครับ แล้วก็ utf8 mb4 general ci นี่ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับผมก็มาสร้างดูปุ๊บนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดจากตรงนี้มาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพิมพ์เล็กแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ด้วยเป็น primary key นะครับ auto increment โอเคนะ ผมก็จะ copy มาเลยนะครับผม แล้วก็ไปที่ SQL นะครับ วางตรงนี้ลงไป กด go ไปโอเคไปปุ๊บอ๋ออันนี้ผมลืมไป มันจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค go ไปปุ๊บได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนฐานข้อมูลนะ ก็มาที่ตัว index.php นะครับ ผมจะเปลี่ยนฐานข้อมูลใช้เป็น user เนี่ยเป็น root เลยนะครับผม แล้วก็ตัว password ก็คือเราจะเข้าถึงตัว root ของเราใช่ไหมก็ใช้เป็น password ตัวนี้ แล้วก็ db นะครับ db ก็คือเป็น new db ใช่ไหมแค่นี้นะครับ ก็กด save ไป ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บของเรา Refresh ทุกคนก็จะเห็นว่า เหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลที่แสดงออกมานะ เดี๋ยวลองเพิ่มตัวใหม่ไป insert นะครับ Insert เป็น Jimmy Doe นะฮะ 25 go ไป โอเค ตอนนี้มีข้อมูลตัวใหม่เพิ่มมาแล้ว ลอง refresh ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมนะครับผมก็คือสามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้นะสำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นตัว root ก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นตัว เนี่ย MySQL user กับ MySQL password เนี่ย มันจะไม่สามารถสร้างฐานข้อมูลได้ ดังนั้นก็คือใช้เป็น root นะฮะ ก็ username root แล้วก็ password ก็คือใช้เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็นี่ครับ จะเป็นวิธีการนะครับผมแก้ไขปัญหา ถ้าเกิดว่าทุกคนเบื่อโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์อย่างเช่น XAMPP อย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาที่ผมให้ทุกคนดูไปตอนแรกนะครับอย่างเช่นแบบ start server แล้วไม่ขึ้น ต้องไปไล่แก้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ Docker ได้ ก็ตามนี้นะครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองมาเปลี่ยนดูแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับวิดีโอนี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ